สวยยิงปืนนะคะ
Action
ยิงตุ๊กตาตุดใหญ่
โอเคยิงตุ๊กตาครับ เมียครับรอบนี้ EP นี้เป็น EP ของเมียครับ ว่าจะลงไหม แม่งโอ้โห
ไม่โดน
ดอกเดียวไปแล้วครับดอกเดียวไปแล้วไม่ล้มครับ สงสัยปืนร้านนี้คงไม่ดีแล้ว
ต้องยิงเฉียงๆเลย
โอเค ยิงเลยยิงเลย
โอ้ทำไม
โห
เอายิง
ปืนลั่นนี้ดีไหมดีไหมปืนลั่นนี้
ไม่รู้
โอ้ โอเคครับโอ้โหไม่ล้มสักตัว ไม่ ว่าไงครับว่าไงโอ้โห โอ้โห ไม่ล้มอีก
ไม่ล้มไม่ล้มเฉียบเลย
ว่าไงครับ คิดว่าปืนนี้แรงไหมครับ
มันเป็นที่คนเหรอ มันเป็นที่ตุ๊กตา มันหนักเลยยิงไม่โดน
คนยิงไม่แม่นเนาะโอเคครับ
ยิงคนถ่ายคลิปก่อน
มันเป็นที่โอ้ยอย่ายิงผัวดิโอ้
ค่ะ
มันเป็นที่คนครับคนยิงไม่แม่นนะครับยิงตุ๊กตาเขาไม่มีอะไรโอ้โห กินนั้นแล้วครับกินนั้นแล้วเหลือกี่เม็ดครับ
6 นัดแล้วเหลือ2
นี่
นัด
6โอ้ย7 8มา8โอ้เหลืออันนั้นนี่นัดที่7แล้วนะครับ โอเค ยิงเลย โอ้โห เอ้ยสายตาเบี้ยวนะเอ้ยต้องวัดสายตาใหม่นะตัวละ
สัตว์ ปืนไม่แรงปืนไม่แรง
โอเคโอเคนัดนี้นัดสุดท้ายนะ เปลี่ยนปืนไหมเปลี่ยนปืนไหมเปลี่ยนปืน
นัดสุดท้ายแล้วไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนปืนหน่อยเปลี่ยนปืนหน่อย
เปลี่ยนที่เปลี่ยนนะ
โอ้ไม่เปลี่ยนนะครับบอกว่า แฟนเปลี่ยนปืนไม่ยอมเปลี่ยนนะครับโอเค
รอบนะเอาไอ้ดอกนะ
โอเคนะครับ จะแม่นไหม
โอ้
ไม่ลงครับโอ้โห
แม่ ยอดยอด
เกมนี้ ยากไหม
เดี๋ยวเอาใหม่นะคะเดี๋ยวคลิปใหม่ไปปาลูกโป่ง
ยากหรือว่าง่ายครับ ยากหรือว่าง่ายครับเกมนี้
ง่ายมากแค่ปืนไม่แรง
โอเค ไม่ใช่ปืนไม่แรงเรายิงไม่แม่นเอง โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ โอเคครับ